โอเคกราบสวัสดีทุกคนนะครับ พบกับผมอีกครั้งนะฮะ Phai Pairueay <laughs> ร้อนเหรอ มามาเดินนะร้อนครับ Phai Pairueay วันนี้นะฮะ อี พี ที่สองหลังจากที่เราลงจากรถไฟนะฮะ ยี่สิบสี่ชั่วโมงใครที่ยังไม่ได้ดูกดไปดูได้นะฮะทุกคน กดข้ามไปดูได้ไปดูคลิปอนุก่อนแล้วค่อยมาดูคลิปนี้นะครับทุกคน แล้วแต่เลย แต่วันนี้ผมจะไปที่ Mulayit กันนะทุกคน ซึ่งจะเป็นยังไงกัน จะเป็นยังไงกันก็ไม่รู้เหมือนกันจะเป็นยังไง ซึ่งวันนี้
จะรอดหรือจะร่วง
อ่าตายฮะ <laughs> และในคลิปนี้ทุกคน เราห้ามพูดคำหยาบนะทุกคน ห้ามเด็ดขาดเพราะว่าที่นู่นเขามีกฎเยอะมากมายเลยนะทุกคน เดี๋ยวเรา เออจำไม่ได้ว่ามีกฎอะไรบ้างเดี๋ยวผม อ่านอีกรอบนึงนะฮะซึ่งตอนนี้เรากำลังเดินอยู่หาที่นั่งเพราะว่า รถจะออกอีกทีสองทุ่มครึ่งนะฮะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเรา นั้นดีกว่า
มาบอกกฎ
ในระหว่างที่เรากำลังรอ รอคนอื่นมานะฮะ เราจะมาบอกกฎของเขา Mulayit กันดีกว่านะจ๊ะ ซึ่งในคลิปนี้เราห้ามพูดคำหยาบเด็ดขาด ห้ามเลยนะโว้ย เข้าใจไหม อีดอก
เนอะ
<laughs> หยอกหยอก โอเคกฎระเบียบและข้อห้ามของบนเขา Mulayit จ๊ะหนึ่งคือ ห้ามทานเนื้อสัตว์ต้องทานอาหารเจเท่านั้น
A few moments later.
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับทุกคน อย่างสวย เรามาถึงที่ เอิร์นคอฟฟี่ใช่ไหมนะมอยอ เออเอิร์นคอฟฟี่ใช่แหละ ตอนนี้เรามาถึงสักพักแล้วแหละแต่เราไม่ได้ถ่าย ซึ่งที่นี่โคตรหนาวเลย เราใส่ชุดสามชั้นน่ะจริงๆสี่นะเราถอดอันหนึ่งเพราะว่าเอาไว้ใส่ข้างบน ดูปังครับปังเป็นไงบ้างครับ
หนาวครับ
หนาว เห็นไหมหนาวสิบหกองศาคิดดูทุกคน คือหนาวจัดเลย ซึ่ง ตอนนี้รู้สึกตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นจัดเลย แล้วก็ข้างหลังของผมนะครับเป็นรถ โฟร์ wheel นะจ๊ะเดี๋ยวพาไปดู เป็นรถ โฟร์ wheel ที่ ที่หลายคันมาก นั่น อ๋อ เหนื่อยมากทุกคน แต่ ก่อนจะขึ้นไป ลองหันหลังก่อน อาจจะหายเหนื่อยก็ได้ ผ่านไป
ยังไม่ได้ส่ง
เอาไม่ได้ไม่ได้
เขายังไม่เปิด
ตอนนี้เรา อยู่ที่จุด ที่กางเต็นท์แล้วนะทุกคน อันนี้ เกือบอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึงจะเสร็จ มาดูกัน จะเต้นกันเพื่อ เรื่องสักว่า โอเคนะฮะ ตอนนี้เวลา ห้าโมงห้าสิบเก้าแล้วนะฮะ จะหกโมง ตอนนี้ทุกคน เริ่มเข้ามาแบบออกจากเต็นท์เพื่อจะถ่ายรูปแล้วฮะ แสงสวยมาก นี่คือ พระอาทิตย์ตก ดูเราหมุนสามสิบ สามร้อยหกสิบองศา คือมันสวยมากทุกคน ซึ่งที่ แล้วก็ รวมไปด้วยหนาว ห้าโมงนี่หนาวแล้วนะทุกคนข้างคืนนี้จะขนาดไหน ผมก็ใส่เสื้อใส่เสื้อหนาว อุ้ยเดี๋ยวดูบรรยากาศนะทุกคน
ว้า มืดแล้ว ตอนนี้เวลา สามทุ่มห้าสิบสองนะฮะ ซึ่งผมได้กินข้าวมาสักพักแล้ว แต่ไม่ได้ถ่าย ใช่ เพราะว่ามัวแต่หิวมาก ซึ่งตอนนี้กำลังจะนอนแล้ว แต่ก่อนจะนอนผมก็จะกินขนมแป๊บนึง ขนมอะไรไม่รู้ ขนมสด
รู้สึก
อย่าไปสปอยมันเลย เขาไม่ได้สปอนเซอร์เรา จากนั้นอะไรอะ ก็นอนแหละ ก็นอนไม่มีอะไร เพื่อ เพื่อที่จะตื่นเช้าพรุ่งนี้ที่จะดูพระอาทิตย์ตก
อาทิตย์ขึ้น
ว่าพระอาทิตย์ขึ้นนะจ๊ะ นั่นแหละ วันนี้รู้สึกยังไงฮะ
อากาศหนาวมากครับ
อากาศหนาวมากตีห้าครึ่งอะ อากาศหนาวเริ่มหนาวแล้ว ทุกคนต้องใส่เสื้อรอเลย เพราะมันหนาวมาก แล้วก็วันนี้รู้สึกคมมาก เห็นแสงสวยมากวันนี้ ตามที่ทุกคนได้เห็นเลยนะ โลกสวยเลย ใช่ หนาวมาก ตอนนี้รู้สึกกี่องศา สามสิบห้าองศานี่แหละ ถ้าดึกวันนี้ก็ยิ่งลงไปอีกองศา น่าจะหนาววันนี้ ซึ่งตอนนี้ผมก็รู้สึกอุ่นนะนิดนึง พอออกข้างนอกเมื่อกี้ โอ้โหหนาวเลย รู้สึกแบบ แบบอะไรนะ จะกลับบ้านเลย คิดถึงแม่
อืม
ไม่ใช่
นึกว่าคิดถึงแฟน
ผมไม่มีแฟน
เนาะ
ใส่เสื้ออะไรวะ สีส้มนะ
อันนี้ครับอันนี้เหรอ
ใส่เสื้อวชนะฮะทุกคน ใส่เสื้อกีฬาสี
ใช่กีฬาสีครับ
ซึ่งวัน วันนี้เป็นกีฬาสีของวิทยาลัยของผม แต่ว่าวันนี้ผมมาบนเขาก็เลยมาเล่นที่บนเขานะจ๊ะ
ใช่ครับ
โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้ว ผมขอทำ ขอกินเสร็จแล้วก็นอนละ เจอกันพรุ่งนี้เช้านะฮะ ราตรีสวัสดิ์ Goodbye Good night จุกรู
A few moments later.
อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน เฮ้ย ไม่ใช่ฉากเปิดด้วย อือหือตอนนี้ผมกับ อังตื่นแล้วนะฮะตื่นสักพักแล้ว ใช่ครับ แค่มาตั้งกล้องให้ เจ้าตัวนี้ ของผมเอง ผมก็เลยใช้โทรศัพท์มา พูดคุยกันนึง ก็ อยากจะบอกรู้สึกเพิ่งเมื่อคืนนะฮะ บอกอะไรมาก
นอนเป็นสไลเดอร์เลย
ปวดอะไรเจ็บอายเลย
ขึ้นขึ้นลงลง
ปวดอะไรมาก ปวดจริง
อืม แล้วก็เตอร์
ดูยูเลียฮะยูเลีย อันหนึ่ง
โมเสโด
จังอ่ะมุดโถเว้ย
มาเลยมาเลย
มุดอย่ามาเลย
มาเลย
เออ ดีนะกูไม่โดน กูวอลเซก็กู
อ๋อก็เดือด
โอ้ยเมื่อคืนปวดไหล่มาก ตื่นมาปวดไหล่เลย ที่นอนกูมันจะเป็นอย่างนี้ แล้วเวลานอนอ่ะมันจะสไลด์ฟึบฟึบทุกคืนเลย โอ้ปวดไหล่
ทุกคืนทุกที
ตอนนี้แสงเข้าแล้วรู้สึกแบบ สวยมากรู้สึก อุ่นมาก
อุ่นขึ้น
แต่ว่าสิวกูชัดหายเลย
เนี่ยเดยสุด
สภาพกูไม่ได้ล้างหน้าอย่างนี้แหละ
เพราะว่าโดนฝุ่นมากินเต็มเต็ม
ลงฝุ่นเต็มเลย เพราะฝุ่นมันเข้าตา
อยู่ในรามเมาดิ
ฉันไม่ได้ร้องไห้ อืมพอ Phai Pairueay ไอ้เหี้ย โอเคความรู้สึกยังไงเพิ่งคืน
นอนเป็นสไลเดอร์เลยครับ
เราเป็นสไลเดอร์นะจ๊ะ โอเค
ขึ้นขึ้นขึ้นลงลง
ผมก็ลองงงกูนี่คือเราจะปวดไหล่แล้วไปละฮะเดี๋ยวจะแบกเป้อีกโอ้ ไปหา ดูข้างในฮะ ผมจัดอะไรเสร็จนิดนึงละอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเสร็จละ ตอนนี้ขอพูดกับทุกคนก่อนเพราะว่าผมคิดถึงทุกคนเลย ดูบรรยากาศสวยมากทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดูนะ ดูทุกคนสวยมาก นี่คือยูเลียต้นยูเลียนะจ๊ะ ยูเลียทำอะไร ตื่นมา ตีห้านะจ๊ะ มันบอกว่าปลุกกูตอนตอนตีห้ากูไม่ได้ยินที่อะไรเลย เดี๋ยวเราจะพาทัวร์กันนะฮะทุกคน เราไปหายูเลียกัน ภาพสวยมากอันนี้ เอา สองคนนี้ถ่ายคอนเทนต์อยู่นะจ๊ะ โอ้ ลมเย็นมาก
อย่างหล่อเลย กงยูหรือเปล่าดิ
ชาอึนอูจ้ะ
อะไรอย่างเงี้ยมึงอย่านะ
เดี๋ยวชาเย็นชาเย็น เรามาภาพยนตร์เลย เขาเยอะแล้วไปเขาเยอะเลยนี่รูปหรือว่าวิดีโอครับ วิดีโอ วิดีโอ
สวยมากเลยรุน
ไม่เห็นที่เลย
วิวอะสวย
มาสวยคุณเดี๋ยว โอเคทุกคนตอนนี้วิวสวยมาก วิว <laughs> ไอ้วิวสวยมากทุกคน ยากกว่ามีตากล้องขากล้องนี่ต้องเอาแขนมันยืดข้างหลังสวยมากสวยมากทุกคนตอนนี้เรากำลังจะกลับ เราจะทำเวลาให้มันเร็วที่สุดเพื่อเพื่อที่จะไปทำไปทำใช่ไปทำเพื่อจะไปเจดีนะฮะว่าเจดีเพราะว่าไปแล้วคุ้มมากในที่สุดเราก็ถึงแล้วโคตรเหนื่อยเลยลงจากเขาก็มานี่เลย ทีเดียวปุ๊บ ขอพักก่อนเดี๋ยวค่อยขึ้น เจดีอยู่นะ <coughs> เจดีอยู่ข้างบนอีก เดี๋ยวค่อยไปถ่าย นี่ขอพักก่อน ตายห่าอยู่ละเหนื่อยเหนื่อยจริง ปวดไหล่ไหล่จะปวด <coughs> โอเคโอเคทุกคน เรามาถึงที่เจดีย์แล้วนะฮะ วิวข้างๆสวยมากครับทุกคน เจดีย์ของเรา เราขึ้นบนยอดสุดของเจดีย์แล้วนะฮะ โคตรแบบสวยจัดเลย
สูงสุดของตรงนี้
สูงสุดของตรงนี้ใช่ สวยมาก ทุกคนได้เห็นวิวหรือเปล่า วิวฝั่งนี้สวยมาก โอเค ก็คลิปนี้ ผมไม่มีอะไร น่าจะไม่มีอะไรถ่ายแล้วล่ะ น่าจะสูงสุดของคลิปนี้แล้วนะฮะ ก็ ก็ยังไงเดียขอให้คลิปนี้ เป็นความทรงจำที่ดีของผมนะฮะ กับเพื่อนๆ ซึ่งเป็นคลิปแรกของผมที่ต้องลงในเพจหรือใน YouTube นะฮะ ซึ่งผมรู้สึกดีใจที่ได้ทำ ที่อยากจะทำมานานแล้วที่เพิ่งได้จะทำวันนี้ก็รู้สึกภูมิใจตัวเองที่ได้ทำแบบนี้ แล้วก็ดีใจที่ได้เที่ยวกับเพื่อนที่ไม่เคยเจอมาหลายปี ก็เออนั่นแหละ ก็หวังว่าคลิปนี้ เป็นสนุกของทุกคนนะฮะ ขอบคุณที่ทุกคนที่ดูวิดีโอคลิปนี้อยู่นะฮะ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในในคลิปต่อไปเผื่อจะทำไปไหนต่ออะไรเงี้ยนะฮะ อาจจะเป็นไม่ใช่คลิปเที่ยวนะฮะ เพราะว่าอาจจะเป็นไลฟ์สไตล์แบบชั่วถ่ายไปไปเรื่อยสไตล์ผมนั่นแหละครับ โอเค ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ กดติดตามเพจติดตาม YouTube ด้วยนะครับ คลิปไหนที่ ที่ผมไม่ได้เอ้ยไม่ใช่ที่ผมอะไรนะ ไหนที่ผมพูดไม่ดีก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคน ฝากติดคอมเมนต์ตักเตือนผมด้วยนะครับเผื่อผมจะได้ปรับตัวปรับแก้ใหม่นะฮะ Phai Pairueay ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บาย บายครับปัง
บาย